ผู้ใด พอมีทรัพย์สินเงินทอง พอมีรายได้ คิดที่จะให้ คิดที่จะเสียสละ เพื่อทำทาน คิดที่จะมีความกรุณา การช่วยเหลือเกื้อกูล ในการช่วยเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ในการช่วยเผยแผ่ธรรมะ ในการช่วยเผยแผ่ความจริง สู่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้ได้รู้ความจริง ให้ได้เรียนรู้อริยสัจ ให้ได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาที่แท้จริง ก็กรุณาช่วยเหลือเติมเงินเติมโทรศัพท์ เข้าเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ห้า สาม สอง เพื่อที่จะได้มีกระแสแห่งการเผยแผ่ธรรมสู่ผู้อื่นต่อไป ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็ไม่สามารถเผยแผ่หลักธรรมคำสอนสู่ผู้อื่นได้ ในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็เสด็จโปรดไปเทศน์ไปแสดงธรรมเผยแผ่โดยการเดิน แต่ทุกวันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป การเผยแผ่ธรรมะก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย เปลี่ยนไปตามกระแสแห่งเทคโนโลยี ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัย ทั้งภายในและภายนอก เมื่อเหตุการณ์เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย การเผยแผ่ธรรมะก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย การให้คนได้รู้ธรรมะก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ในครั้งก่อน ผู้ที่จะเผยแผ่ธรรมะก็อาศัยการเดิน ในการเผยแผ่ธรรมะในการไปแสดงธรรมเทศนา ให้คนได้รู้ให้คนได้เข้าใจ แต่ทุกวันนี้มันก็ต้องอาศัยเทคโนโลยี อาศัยสิ่งภายนอกที่จะมาช่วยเหลือในการเผยแผ่ธรรมะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมีจิตศรัทธา พอที่จะมีรายได้อยู่บ้าง พอที่จะแบ่งปันช่วยเหลือในการเผยแผ่ธรรมะสู่ผู้อื่น ก็กรุณาช่วยเหลือเติมเงินเติมเข้าโทรศัพท์ให้น้อย ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังเหตุของตัวเอง มากน้อยขึ้นอยู่ที่กำลังศรัทธา ไม่ว่ากัน ช่วยคนละเล็กละน้อยมันก็ได้ เหตุมันก็ได้อานิสงส์ในการช่วยเผยแผ่ธรรมต่อไป ในการให้คนที่ยังไม่รู้ได้รู้ คนที่ไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจ สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราก็จะได้ยินได้ฟัง เราก็จะได้พิจารณาตาม ก็จะทำให้เรา เข้าใจเมื่อเราปฏิบัติตามก็เกิดความหลุดพ้นตาม นี่เรียกว่าอานิสงส์ของการ ช่วยให้ ธรรมะช่วยเผยแผ่ธรรมะ มันก็มีบุญมีอานิสงส์เกิดภพไหนชาติไหนเราก็จะได้มา พบพระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง ตายไปกี่ภพกี่ชาติถ้าเราเคยทำอะไรไว้ เราก็จะได้รับสิ่งนั้นๆถ้าเราเคยช่วยเผยแผ่ธรรมะ เราเกิดไปภพไหนชาติไหนเราก็จะได้มาพบธรรมะพบหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องทานศีลสมาธิปัญญาความเมตตากรุณาความมุทิตาอุเบกขา ในจิตในใจ ไปเกิดภพไหนชาติไหนก็จะเกิดปีติเกิดความล่าเริงเบิกบานในศีลในธรรมในความดีงามในการให้ในการเสียสละในการช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง การให้คนได้รู้ธรรมะ ชนะยิ่ง กว่า การชนะสิ่งใดในโลกชนะใจตัวเองด้วยการเสียสละ ชนะใจตัวเองด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขากับผู้อื่นนี้เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล ทำให้จิตใจของเรามันสูงขึ้นเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในเปลี่ยนจากทรัพย์สินเงินทองมาเป็นทรัพย์ภายในสู่จิตสู่ใจของตัวเอง การช่วยเหลือเกื้อกูล ก็กรุณา ทำ เหตุทำปัจจัยไว้ให้ตัวเองทั้งในภพนี้และภพหน้าเราก็จะได้มา พบหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้อง